สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการลุ้นโชคกับ Eager of Know 1. กดไลค์เพจ 2. กดติดตาม 3. กดชมวิดีโอ กดติดตามหรือ Subscribe Channel Eager of Know ใน YouTube หรือจะเป็น Car of Know Look Good Home of Know ซึ่ง Channel ดังต่อไปนี้จะมีคลิปใหม่มาให้คุณชมได้ทุกวันครับ เลือกวิดีโอที่คุณชอบแล้วกดแชร์ไปที่ Facebook ใส่ #EOK แจกทอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วโพสต์ไปที่หน้าวอลของคุณ แล้วเข้าเพจ Eager of Know กดส่งข้อความ ส่งรูปแคปหน้าจอของโพสต์ที่คุณแชร์ เข้ามาในกล่องข้อความของเพจ Eager of Know ก่อนเวลา 12 นาฬิกาของทุกวันศุกร์ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาลุ้นทองกันในไลฟ์สดของ Eager of Know ทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มครับ
หลวงพ่อพระใส วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่เมือง ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัย ซึ่งมีฐานะเป็นวัดอารามหลวง ตั้งอยู่ที่ถนนโพชัย ในเขตเทศบาลเมือง ห่างจากตัวเมืองหนองคายไปประมาณ 2 กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข 212 ทางไปอำเภอโพธิสัตว์ วัดจะอยู่ทางซ้ายมือ เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก หน้าตักกว้าง 2 คืบ 8 นิ้ว ส่วนสูงจากพระสงฆ์เบื้องล่างถึงยอดพระเกศ 4 คืบ 1 นิ้วของช่างไม้ ประวัติการสร้าง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานไว้ในหนังสือประวัติพระพุทธรูปสำคัญ ซึ่งพิมพ์แจกในงานทอดกฐินพระราชทาน พุทธศักราชปี 2468 ว่า หลวงพ่อพระใส เป็นพระพุทธรูปในสมัยล้านช้าง และตามตำนานที่เราสืบต่อกันมาว่า พระธิดาสามองค์แห่งกษัตริย์ล้านช้างเป็นผู้สร้าง บางท่านก็ว่าเป็นพระราชธิดาของพระชัยเชษฐาธิราช ได้หล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ และขนานนามพระพุทธรูปตามนามของตนเองไว้ด้วยว่า พระเสริมประจำพี่ใหญ่ พระสุขประจำคนกลาง และ พระใสประจำน้องสุดท้อง มีขนาดลดหลั่นตามลำดับ การประดิษฐาน เดิมทีหลวงพ่อพระใสได้ประดิษฐานณเมืองเวียงจันทน์พุทธศักราช 2321 สมัยกรุงธนบุรีได้อัญเชิญไว้ที่เมืองเวียงคำและถูกเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดโพชัย เมืองเวียงจันทน์อีก ต่อมาในรัชกาลที่ 3 เจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทน์เป็นกบฏสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเศรษฐ์ เป็นจอมทัพยกพลมาปราบจึงได้อัญเชิญพระศุกร์พระเสริมและพระใส ลงมาด้วยโดยอัญเชิญมาจากภูเขาควายขึ้นประดิษฐานบนแพไม้ไผ่ ซึ่งผูกติดกันอย่างมั่นคงล่องมาตามลำน้ำงึมเมื่อล่องมาถึงตรงบ้านเวิงแท่งในขนาดนั้นเกิดอัศจรรย์แท่นของพระศุกร์ได้เกิดแหกแผ่จมลงไปในน้ำ โดยเหตุที่มีพายุพัดแรงจัด และบริเวณนั้นได้นามว่าเวิงแท่น การล่องแพก็ยังล่องมาตามลำดับจนถึงน้ำโขง เฉียดกับบ้านหนองกุ้งอำเภอโพพิสัยจังหวัดหนองคายได้เกิดพายุใหญ่เสียงฟ้าคำรามคะนองร้องลั่นในที่สุดพระศุกร์ได้แหกแพจมลงไปในน้ำ ซึ่งอาการวิปริตต่างๆก็ได้หายไปเป็นอัศจรรย์ยิ่ง บริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าเวิ้งสุข และพระศุกร์ก็จมอยู่ในน้ำตรงนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังเหลือแต่พระเสริมพระใสที่ได้นำขึ้นมาถึงเมืองหนองคายพระเสริฐนั้นได้ถูกอัญเชิญประดิษฐานไว้ณวัดโพชัยส่วนพระใสได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ณวัดหอกอง ปัจจุบันคือวัดประดิษฐธรรมคุณ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็น อัญเชิญพระเสริมจากวัดโพชัยหนองคายไปกรุงเทพ และอัญเชิญพระไสยจากวัดหอกองขึ้นประดิษฐานบนเกวียนจะอัญเชิญลงไปกรุงเทพด้วย แต่พอมาถึงวัดโพชัย หลวงพ่อพระไสยได้แสดงปาฏิหาริย์จนเกวียนหัก จึงอัญเชิญลงไปไม่ได้ ได้แต่พระเสริฐลงกรุงเทพประดิษฐานณวัดปทุมวนาราม ส่วนหลวงพ่อพระไสยได้อัญเชิญประดิษฐานณวัดโพชัย อำเภอเมืองหนองคายจนถึงปัจจุบัน ความอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระไสยจึงได้สมญาว่าหลวงพ่อเกวียนหัก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ